มาแล้วชีสโทสต์หัวหอมค่ะ
เป็นเมนูขนมปังที่ไม่ธรรมดา ชีสยืด หอมยั่วแบบนี้ใครจะไปอดใจไหว
อร่อยจัดบอกเลย
ซอยหอมใหญ่ทั้ง2ชนิด ตั้งกระทะใส่เนยและน้ำมันมะกอกผัดหอมด้วยไฟปานกลางจนเริ่มนิ่ม เติมน้ำตาลทรายแดงลง balsamic vinegar เคี่ยวต่อให้หอมจนเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลสวย เคี่ยวจนซึมเข้าเนื้อก็ตักใส่จานพักไว้
ฮุบ farmhows ขนมปังแซนด์วิชโฮลวีตแบบเนื้อละเอียดค่ะ สำหรับผู้ที่เริ่มทานโฮลวีตใหม่ๆนะคะ ทานง่ายเลยค่ะ มีไฟเบอร์สูงด้วย
ทาเนยด้านนอกของขนมปังทุกแผ่น นำใส่กระทะวางชีสลงบนขนมปังด้านในประกบด้วยขนมปังอีกแผ่นปิดฝาย่างบนกระทะจนชีสละลาย จากนั้นเปิดขนมปังออก ใส่แฮมผักสดและหอมใหญ่คาราเมล ประกบด้วยขนมปัง หั่นครึ่ง พร้อมเสิร์ฟขณะร้อนๆเพียงเท่านี้ก็ได้เมนูที่กรอบนอกนุ่มในไส้แน่น
อร่อย หัวหอมเนี่ยหวานหอมมาก และตัว wild rocket นะ มันมีความเผ็ดๆเข้ากันเข้ากัน ไปลองดูชีสโทสต์หัวหอม
อารมณ์เหมือนได้ทานที่คาเฟ่ฝรั่งเศสเลยค่ะ Easy Yummy อร่อยง่ายๆ สไตล์มาดามตวงค่ะ